ในคลิปนี้ผมก็จะสอนวิธีการเอาตัวอาโทตัวนี้ครับ ก็วิธีการเอานะ ก็คือต้องเข้ามาในเกม นี้เกมอีเวนต์นาจาแล้วก็เข้ามาเก็บ puzzle สีม่วง ทุกๆวัน puzzle สีม่วงเนี่ย มันจะเก็บได้แค่หนึ่งอันต่อวันเนี่ยพอเก็บไว้มันก็จะเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ เอามาประกอบรวมกันเป็นภาพอย่างนี้ครับนี่ผมเก็บได้ส่วนนี้มันก็จะเป็นสีตรงนี้ขึ้น อ่ะแล้วก็ มันก็ไม่ใช่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งเนี่ยจะเก็บแล้วมันจะได้ชิ้นส่วนอื่นบางครั้งเนี่ยเก็บแล้วเนี่ยมันจะได้ชิ้นส่วนเดิม ถ้าได้ชิ้นส่วนเดิมทำยังไง ก็คือต้องเอาไปเทรดกับคนอื่นที่ไม่มีชิ้นส่วนที่เรามี อ่ะสมมติเพื่อน สมมตินะเพื่อนผมเนี่ยมีชิ้นส่วนนี้ แล้วมันเนี่ยไปเอา มันไปรับ puzzle ประจำวันแล้วมันเนี่ยได้ puzzle เดิมก็คือ puzzle ตรงนี้ กับผมเนี่ยก็คือสมมติว่าวันนี้ผมมารับใช่ไหมแล้วก็ได้ puzzle เดิมก็คือตรงนี้ แต่ว่าผมเนี่ยไม่มี puzzle ตรงนี้ผมก็ trade กับเพื่อนผมได้ก็คือเอาชิ้นส่วนเกินของผมเนี่ยไปให้มันแล้วเอาชิ้นส่วนเกินของมันมาให้ผม นี่ผมก็จะได้ชิ้นส่วนตรงนี้มามันก็จะเป็นวิธีการเอาที่เร็วขึ้น นี่ก็กดส่ง trade ไปได้นะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรก็ถามมาใต้คลิปได้เลยผมไล่ตอบทีอันให้โอเคตามนี้ครับก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ